ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กจ้า ว้าว ใส่ไข่ใส่นี่เนาะ ไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่เส้นเล็กเนาะ หน่อไม้หลายอย่างค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวจ้ะทุกคนจ้ะต้มน้ำซุปไปแล้วค่ะ เส้นหมี่เหมือนเดิมเนาะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่เลยจ้า นี่ค่ะแม่จังลวกไปแล้วค่ะ โอ้ย นี่นะคะถ้วยเราจะใส่ถ้วยนี้เลยนะคะ ทุกคนจ้ะ หมดจ้ะจ้ะ ไล่ไปบ่ค่ะทุกคนจ้ะใส่เส้นลงไปเนาะ จากนั้นแม่จางก็จะใส่ผักจ้ะ กะหล่ำเนาะค่ะใส่กะหล่ำลงไปนี่ค่ะ แคบิสึลงไปจ้าจากนั้นก็ ลูกผสมเนี่ยค่ะใส่หน่อไม้อันนี้เนาะ ตะเกียนโนโกหน่อไม้ที่เขาใส่ราเมงนะคะทุกคนจ้ะ ที่เขาใส่ราเมงนะคะเราจะเร่งไฟนะคะ แล้วมีไก่อยู่ค่ะทุกคนต้มนี่ค่ะ นี่จะเป็น สันในไก่เนาะค่ะแม่จังก็ต้มไปแล้วเนาะ นี่แต่เร่งไฟให้มันร้อนๆก่อนเนาะ เร่งไฟให้ร้อนๆจ้ะ หมูบดจ้ะหมูบด ลงไปลวกก่อนเนาะ บดลงไปลวกสักหน่อย นี่ค่ะ ลวกหมูบดใส่ ว่ามีอะไรก็ใส่นะคะก๋วยเตี๋ยว นี่ค่ะลงไปตรงนี้ นะคะ โอเค จากนั้นอาจารย์ก็จะใส่ ไข่ต้มจ้านี่ไข่ต้มแล้วทุกคนจ้าไข่ต้มที่เขาใส่ราเมงน่ะ นี่ค่ะ ไข่ต้มลงไปนะคะ ก๋วยเตี๋ยวราเมง <laughs> ผสมกันจ้ะจากนั้นก็ ตักเลยค่ะมันร้อนนี่ มันห่อนนี่เขาตักเลยค่ะ ราดเลย เสียงมันเครื่องซักผ้าว่ามันเสียงห่อลงค่ะทุกคนจ้ะ เตี๋ยวนะคะ นี่จ้ะ ก๋วยเตี๋ยวผสมราเมง เอาน้ำหน่อยนะซดน้ำค่ะมาซดน้ำโอเคจากนั้นก็ใส่หอมค่ะ หอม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 ผักชี หอมผักชีค่ะหอมผักชีจุ้งลงไปเนาะ กระเทียมเจียวค่ะ กระเทียมเจียว จุ้งว้าว น่าอร่อยแล้วเนาะ มันก็ปรุงตามสบายได้ค่ะเนาะปรุงตามใจชอบจ้า อาจารย์จะใส่พริกลงไป พริกป่นลงไปสักหน่อยนะ พริกป่นค่ะ พริกป่น จะเป็นก๋วยเตี๋ยวรวมมิตรจ้ะก๋วยเตี๋ยวลูกครึ่งจ้ะทุกคนจ้ะก๋วยเตี๋ยวลูกครึ่งเนาะ มันจะใส่อะไรก็ใส่น้ำตาลลงไป ตามใจชอบเนาะ น้ำส้ม น้ำส้มญี่ปุ่นนะจ๊ะไม่ใส่จะใส่น้ำส้ม มันไม่ส้มจี๊ดมันจะเป็นส้มๆหวานๆสักหน่อยนะ นี่ค่ะ น่าจะอร่อยแล้วค่ะทุกคนจ้ะ พร้อมรับประทานนะคะ